ครับวันนี้นะครับ เราได้รับมอบหมายงานนะครับจากอาจารย์มาให้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านบุคคลทั่วไปนะครับ ว่าเป็นครูในสายตาของชาวบ้านทั่วไปควรเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นิสาน้อยวงศ์นะครับ เรื่อง การเป็นครูที่ดีในอุดมคติของอาจารย์นิสาน้อยวงศ์ควรเป็นอย่างไรครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ ดิฉันนะคะ อาจารย์นิสาน้อยวงศ์นะคะ เป็นครูผู้สอนนะคะ อยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาหนองม่วงนะคะ มา สิบสาม ปีแล้ว สอนในวิชาเอกภาษาอังกฤษนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่ดิฉันเนี่ยได้สอนนักเรียนนักศึกษามานะคะ เราก็คือการเป็นครูผู้สอนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้ความรู้ให้เขาได้รับความรู้อย่างเดียวนะคะ เราจะต้องได้ให้เขาได้รับทั้งความรู้นะคะ แล้วความเข้าใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริยธรรม คุณธรรมนะคะ และเราจะนำบทเรียนนะคะ มาบูรณาการนะคะ ให้เขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ในคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ให้เขามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ มีความสามัคคีทำให้จะทำให้เขาเนี่ยสามารถดำรงชีวิตนะคะ ต่อไปได้อย่างมีความสุขนะคะ และจากประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาจากเด็กนะคะ นักเรียนนักศึกษาแต่ละคนนะคะ ก็จะมีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะเข้าไปนะคะ คุยกับเขานะคะ เห็นก็คือแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้เขาเนี่ยได้รับความอบอุ่นจากเรานะคะ และเขาเนี่ยก็จะเปิดใจนะคะ ที่จะคุยกับเราหลังจากนั้น ไม่ว่าเราเนี่ยจะมอบความรู้นะคะ ใดๆก็ตามเขาก็จะรับฟังเราและให้ฝึกให้เขาเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นนะคะค่ะ จากประสบการณ์นะคะ
ครับครับผมก็ขอขอบคุณอาจารย์นิสาน้อยวงศ์อ่าไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับนี้จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ทิพนันท์แซ่โค้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นครูนะครับ คิดว่าอาจารย์ทิพนันท์คิดว่า ความเป็นครูที่ดีในทัศนะอุดมคติของอาจารย์ทิพนันท์ควรเป็นอย่างไรครับ
ค่ะก็ถ้าการเป็นครูที่ดีนะคะจะส่วนตัวแล้วจะจำแนกออกเป็นสามด้านนะคะด้านที่หนึ่งก็คือการสอนที่ดีค่ะสอนที่ดีในที่นี้หมายถึงเราจะต้องสอนนะคะให้นักเรียนเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะคะตามพฤติกรรมของผู้เรียนหรือว่าความสนใจของผู้เรียนด้วยนะคะโดยยึดผู้เรียนเป็นหลักนะคะสองนะคะก็คือความประพฤติดีค่ะในที่นี้ก็คือประพฤติตัวนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะให้กับเด็กค่ะเพราะว่าตัวอย่างที่ดีนะคะมีค่ามากกว่าคำสอนค่ะต่อมานะคะดีที่สามนะคะก็คือทัศนคติที่ดีค่ะเพราะว่าครูนะคะที่มีทัศนคติที่ดีนะคะแน่นอนค่ะจะส่งผลกับผู้เรียนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็จะสอนเขาใน สิ่งที่ดีๆนะคะ มีทัศนคติที่ดีตามเรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีความคิดนะคะ หรือว่าค่านิยมที่บิดเบี้ยวค่ะ
ครับผมอ๋อก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทิพนันท์นะครับ ที่อ่า ให้การให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้อ่าได้สัมภาษณ์อ่า พวกอ่าอาจารย์นะครับ อาจารย์ในวิทยาลัยแล้ว ตอนนี้กำลังออกมาสัมภาษณ์อ่าประชาชนภายนอกนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาถามอ่าพี่สมประสงค์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะขอถามพี่สมประสงค์โชติอำไพกรนะครับเกี่ยวกับอ่า
ครับ
เรื่องของความเป็นครูอ่าความเป็นครูที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไรครับอ่าขอรบกวนอ่าสมประสงค์นะครับ
ควรเป็นอย่างไรอะเหรอ
ครับผม
<laughs> ตอบไม่ค่อยเก่งเสียด้วยตอน
ครับไม่เป็นไรครับตอบอ่าที่
ครับ
ความคิดของอ่า ได้เลยครับ
คือ ใส่ใจสอนลูกศิษย์
ครับผม
ให้เป็นคนดี
ครับผม
มีวิชาแค่นั้นน่ะ
ครับ
ครับ
เท่านี้เนาะครับครับผมครับ
ครับครับครับ
โอ้ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ให้อ่าสัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับนี่ก็ออกมาสัมภาษณ์อ่าประชาชนอ่าภายนอกอ่าอีกท่านหนึ่งนะครับอ่า
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับอ่าพี่แดงครับ
จ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ
พี่แดงชื่ออะไรนะชื่อจริงชื่อ
ชื่อวันธนาต่ายธานี
จากวันธนาต่ายธานีเนาะครับอ่าวันนี้จะมาสัมภาษณ์อ่าคุณวันธนาจ่ายต่ายทานต่ายธานีนะครับอ่าเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องอ่าครูที่ดีอ่าในอ่าจะเรียกว่าอุดมคติ
ค่ะ ต่ายธานี ค่ะ อ่า
ของอ่า น้าแดงแล้วกันเนาะควรเป็นอย่างไรครับ
อ่า ก็ถ้าความคิดของเราเนาะเราก็อยากให้ครูที่ดีอ่ะดูแลเด็กให้ดีสอนการสอนการเรียนอะไรก็อบรมให้เขาได้เป็นคนดีเพราะสมัยนี้เด็กไม่ค่อยดีเลย <laughs> ดื้อเนาะ
ครับ อืม ครับผม เออ
อ่าครูต้องเข้มงวดหน่อยเพื่อว่าจะได้เป็นอนาคตของชาติต่อไปเพราะว่าเด็กดื้อจริงๆนะช่วงเนี้ย
ครับครับ ได้ครับ
เท่าที่เห็นเนาะ <laughs> ก็อยากให้ครูสนใจการเรียนกับการกระทำของเด็ก เพื่อเขาจะได้ดีขึ้นเนาะถ้าครูใช้จิตวิทยาที่ว่าอบรมเด็กไปทางดีมันก็จะได้ดีเหมือนกันเด็กก็ต้องกลัวครูเนาะเขาไม่กลัวพ่อแม่
ครับครับผม <laughs> ครับอ่าอันนี้ก็นะครับอันนี้ก็ได้อ่าสัมภาษณ์อ่าน้าแดงอ่า
<laughs> จ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังขอบพระคุณมากครับในอ่าการที่ให้ความ
ไม่เป็นไรจ้ะ จ้ะ
ร่วมมือในการสัมภาษณ์นะครับอ่าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ จ้าสวัสดี